เร็วๆมันเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะ มันเลี้ยวเร็วมันเลี้ยวเร็วไหนอะ พี่มันเปิดไฟเลี้ยวแล้ว เลี้ยวตามมันสินี่มันซอยโรงแรมนี่ พี่ จะไปเนี่ย ห้าวหยุดนะ นี่คุณจะทำอะไร
คุณมาได้ไงเนี่ย
อีหนังหน้าด้านดิฉันจะตบแกให้
อะไรเนี่ยนี่คุณตามผมมาเหรอ
แล้วคุณมาทำอะไรห้องพี่เบสล่ะทำลับๆล่อๆฉันก็นึกว่าคุณมาหาผู้หญิง
ก็เบสมันขาเจ็บมันออกไปไหนไม่ได้มันเลยฝากพี่ซื้อดอกไม้มาใส่ใจกันที่ห้องเนี่ย
อืมใช่ เรานี่อาการหนักนะเนี่ยถึงขั้นตามมาเลย
ขอโทษนะเดี๋ยวกลับไปรอบ้านนะ ไปนี่
พี่เห็นหรือยังพี่ไม่ฟังฉันอะ วันๆไม่ทำอะไรอะคอยจับผิดแต่ผัวเป็นไงล่ะหน้าแหกเลยตอนเนี้ย
เออรู้แล้วนะ วันหลังไม่ต้องตามมันละ ไปกลับไปแหละ
อืมห้าว ช่วงนี้เมย์แกยังตามอยู่ไหมเนี่ย
ก็ดีขึ้นบ้างอะช่วงหลังก็เบาไปหน่อยละ แต่ว่าแม่เนี่ยดิ ตามเรื่องแต่งงานอยู่เรื่อยเลย แกคงอยากให้มีหลานไวๆอะ
อืมฉันเข้าใจอยู่นะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ แกรู้ใช่ไหมว่าร่างกายกับจิตใจมันคนละส่วนกัน ทั้งใจของเรามีแต่แกนะ
นั่นไงไหนว่าไม่ตาม เมียตัวดีของแกมานุ่นแล้วล่ะ
ฮัลโหล darling เล่นน้ำกันเสร็จแล้วเหรอคะสองหนุ่ม พอดีว่ากิฟมารับพี่ห้าวค่ะเซอร์ไพรส์ไหม พอดีคุณแม่รอทานข้าวด้วยค่ะ
โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ได้ค่ะที่รัก
พี่ไปด้วย ฉันเข้าใจทุกอย่างที่แกพูดนะ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันแต่แกจะปิดไปนานแค่ไหนวะ
นานเท่าไหร่ก็ต้องทำอ่ะ สังคมยอมรับไม่ได้ แกก็รู้ใช่ไหมว่าพ่อแม่ของเราเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมอ่ะ เราจะทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้อ่ะ แกเข้าใจใช่ไหม
ฉันเข้าใจ แกมีพ่อมีแม่มีกิฟ แต่แกอย่าลืมนะ ฉันมีแค่แกคนเดียว
ขอเวลาเราหน่อยนะ เชื่อใจเรานะ ป่ะที่รักผมเสร็จละ
พวกเธอคงมีความสุขด้วยกันบ่อยสินะ
คุณพูดว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะกลับบ้านกันเถอะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดี ก็มาทำไมล่ะเนี่ย
อ้าวก็ คุณแม่ ชวนผมมากินข้าวไม่ใช่เหรอครับวันนี้ เห็นว่ามีธุระสำคัญจะคุยกับผม
ฉันเนี่ยนะชวนเธอมากินข้าวด้วยฝันไปป่ะ
เอ้าเบสมาด้วยเหรอเนี่ย
ก็
คุณแม่คะ หนูเป็นคนชวนพี่เบนมาเองแหละค่ะ วันนี้หนูทำกับข้าวหลายอย่างกินกันหลายคน สนุกดีค่ะ พี่เบสกินบ้างกิบกินบ้าง สลับกันกิน ดีออกค่ะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยผมไม่เห็นเข้าใจเลย
โอ๊ยมา รีบๆกินรีบๆกลับไป
เบสนั่งก่อน อืม กับข้าวฝีมือเมียนี่หอมยังเลยขอไปชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวกันสิคะ ปกติก็รีบๆร้อนๆแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะพี่ห้าว วันนี้กิ๊บทำกับข้าวหลายอย่าง โดยเฉพาะ หมึกผัดผงกะหรี่ นี่ไม่ใช่หมึกผัดผงกะหรี่ธรรมดานะคะ ใช้ผงกะหรี่ตราเก้งกวาง ยี่ห้อนี้ดังมากเลยนะคะ ทำมาเพื่อพี่สองคนโดยเฉพาะเลย แล้วก็ยังมีเมนูของหวาน กะทิถั่วดำ พี่เบสคงจะชอบนะคะ พี่เบสดูสิคะ ถั่วดำเน้นๆเลย วันนี้กิฟตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะ
นี่เธอพูดอะไรของเธออะกิ๊ฟ
ก็พูดเรื่องจริงไงคะคุณแม่ เรื่องจริงที่ลูกชายคุณแม่หลอกใช้หนูมาตลอด คุณแม่คะ พี่ห้าวกับพี่เบสเป็นเกย์ค่ะ
กิ๊บคุณอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เขาสองคนมีอะไรกัน ที่พี่ห้าวคบกิฟแค่บังหน้าไม่ให้ทุกคนรู้ แต่คุณแม่ต้องรู้ค่ะ
จี๊บ
ทำไม คุณจะทำไหม ฉันเห็น ฉันรู้หมดทุกอย่าง นี่ไง ฉันจะประกาศให้โลกรู้ ว่าที่พี่มีแฟนก็แค่บังหน้า เพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของพี่ไงล่ะ
แกต้องการเท่าไหร่300,000นะจบไหม นี่ ได้เงินแล้วรีบไสหัวออกไปเลยนะแล้วอย่าเอาเรื่องลูกชายฉันไปพูดถ้าแกเอาเรื่องลูกชายฉันไปพูดแล้วก็ แกเจ็บตัวแน่เลยไป
แม่ครับ แม่ทำแบบนี้เกินไปหรือเปล่า
ก็เพราะแกนั่นแหละที่ไปคบไอ้เนี่ยบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิก ทุกอย่างมันถึงเป็นแบบนี้ไงมันจะเลิกรักผู้ชายมารักผู้หญิงบ้างอะฮะ
เรื่องแบบนี้มันเปลี่ยนกันได้ที่ไหนอะโลกสมัยนี้เข้าไปถึงไหนกันแล้ว แม่จะหาผู้หญิงมาปิดบังตัวตนของผมแบบนี้ไม่ได้นะ ผมขอได้ไหมครับแม่ขอให้ผมได้อยู่กับเบสอย่างเปิดเผยได้ไหม
ฉันไม่น่ามีลูกแบบแกเลยนะ
พอเลยครับแม่ ถ้าจะตีอ่ะมาตีผมนี่ครับความผิดอยู่ที่ผมเองครับแม่
ตามใจพวกแกฉันไม่อยากยุ่งละฉันเบื่อ
จิ๊บ เราสองคนขอโทษเธอจริงๆนะ เธอรับเงินนี้ไปนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเซ็นยกบ้านหลังนี้เธออะ ตอนนี้ เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะเราแค่อยากจะอยู่กับเบสแค่นั้นเอง เธอเข้าใจเรานะ
กิฟ พี่ขอโทษนะ
เบสห้าว ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว คนเราไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ให้หายใจอีกไหม ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองอะมันดีที่สุดแล้ว อย่าให้ใครมากำหนดชีวิตของเธอสองคนเลยนะ ไปเถอะ ไม่เป็นไร เราเข้าใจ
จริงนะกิฟ ขอบคุณมากนะกิฟที่เข้าใจพวกเราอ่ะ
กิฟขอบคุณนะ